อีกหนึ่งเรื่องค่ะพี่ส้มโอที่เรียกว่าเป็นเรื่องสำคัญของพี่น้องประชาชนหลังจากที่มีการยุบสภาแล้วนะคะ
อืม
ซึ่งตอนนี้ค่ะชาวสงขลาเขาก็ได้มีการเตรียมตัวที่จะเลือกตั้งใหม่ของปีหกหกแล้วนะคะแล้วก็มีการมองนโยบายแก้ปัญหาปากท้องเป็นหลักค่ะขณะที่บางส่วนก็วอนให้ยุติบทบาทของสวในการโหวตเลือกนายกรัฐมนตรีขอให้เป็นประชาธิปไตยจากประชาชนเท่านั้นค่ะ หลังมีการยุบสภาเตรียมพร้อมเดินหน้าสู่การเลือกตั้งปีหกหกนะคะด้านประชาชนในพื้นที่อำเภอนาทวีจังหวัดสงขลาค่ะเขาก็ได้สะท้อนมุมมองต่อการเลือกตั้งที่กำลังจะเกิดขึ้นโดยเปิดเผยกับผู้สื่อข่าวนะคะว่าการเลือกตั้งวันนี้เนี่ยจะมองที่นโยบายเป็นหลักว่าพรรคไหนมีนโยบายที่จะสามารถช่วยเหลือประชาชนได้บ้างและก็นึกถึงความเป็นอยู่ของประชาชนเนี่ยเป็นลำดับแรกโดยเฉพาะเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของปากท้องค่ะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของค่าครองชีพราคาผลผลิตทางการเกษตรยางพาราหรือว่าราคาสินค้าอุปโภคบริโภคต่างๆซึ่งตอนนี้เนี่ยถือว่ากำลังพุ่งสูงเป็นอย่างมากเลยนะคะหากว่าสามารถแก้ปัญหาตรงนี้ได้ก็จะเกิดผลดีเป็นห่วงโซ่กระจายต่อคนในพื้นที่แต่ว่าทั้งนี้ค่ะหากว่าแล้งแล้วห้าเสียงแล้วต้องทำให้ได้จริงตามที่เคยประกาศนโยบายไว้ด้วยเพราะว่าที่ผ่านมานโยบายของนักการเมืองบางส่วนบางพรรคไม่สามารถเกิดขึ้นได้จริงปันผือก็ตามนะคะก็ยังคงคาดหวังว่าว่าการเลือกตั้งในหนนี้เนี่ยจะเกิดการเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่ดีขึ้นค่ะเพราะว่าคนรุ่นใหม่เนี่ยเขาหันมาสนใจการเมืองมากขึ้นแล้วนะและก็ยืนยันว่าจะไปเลือกตั้งอย่างแน่นอนตามกระบวนการของประชาธิปไตยค่ะ
อ๋อถ้าอย่างนั้นคงจะเป็นไปได้นะคะ ว่าจะเปลี่ยนแปลงบ้าง เพราะว่าไอ้ที่ผ่านๆมาก็เหมือนเดิมๆนะ ค่ะคือทำให้ ประชาชน ได้ดีขึ้นอย่างเงี้ยได้ทำมาหากินดีขึ้นอย่างเงี้ย เศรษฐกิจเนี่ยสำคัญ คือผู้แทนที่ว่าเขา สนใจประชาชน ทำงานจริงใจ ทำไป เรียกว่าพูดจริงทำจริง คือทางภาคใต้ในนี้เราก็มีนโยบายคืออยากทำให้สวนยางพารา ดีขึ้น คือคนตัดยางจะได้กระเตื้องขึ้นเพราะว่ายางพาราทุกวันนี้ไม่มีราคาเลย ทำให้ ประชาชน ลำบากอยากอยากให้ยางราคาดีขึ้น
ก็จะดูมองนโยบายเป็นหลักครับว่าว่ามันจะ มีมีพรรคไหนมีนโยบายอะไรที่สามารถให้ช่วยเหลือประชาชนได้มั่งอะไรเงี้ยครับก็อยากให้ได้นโยบายแบบที่ให้ประชาชนทั่วไปสามารถได้ ได้ประโยชน์นะครับ เหมือนได้ยกตัวอย่างเหมือนที่ผ่านมาก็เหมือนคนละครึ่งอะไรเงี้ยครับก็มันจะได้ประโยชน์กันทั้งร้านค้าทั้งประชาชนทั่วไปอะไรประมาณนี้ครับใช่เรื่องปากท้องซะมากครับ เรื่องปากท้องเรื่องราคาผลผลิตเกษตรอะไรเงี้ยครับจะดูเป็นหลักเลยเหมือนราคายางถ้าแถวบ้านเราก็ราคายางเช่นถ้าราคายางราคาดีการค้าขายเรืออะไรก็ตามทุกอย่างมันก็จะดีไปหมดนะครับมันก็จะ เหมือนกับเป็นลูกโซ่ไปเลยมันจะดีทุกอย่างอะครับ
การเลือกตั้งใน
ประชาชนบางส่วนได้แสดงความคิดเห็นว่าการเลือกตั้งครั้งนี้ก็ยังจะเป็นเหมือนเดิมลาวนั่นแหละก็คือหนีไม่พ้นอำนาจเก่าโดยเฉพาะอำนาจของสวสองร้อยห้าสิบเสียงที่มีสิทธิ์ในการโหวตผู้ที่จะมาทำหน้าที่ตำแหน่งนายกรัฐมนตรีซึ่งถ้าจะให้เป็นประชาธิปไตยโดยสมบูรณ์ก็ควรที่จะมาเสียจากเสียงของประชาชนทั้งแมต
อืม ค่ะ อืม
ดังนั้นวอนขอแก้กฎหมายรัฐธรรมนูญไหมนะคะแล้วก็แก้กฎหมายเลือกตั้งให้ปรับลดยุติบทบาทของสวโดยขอให้ดำเนินการเลือกตั้งให้เป็นไปด้วยจิตสำนึกที่ทำเพื่อประชาชนจริงๆค่ะ
ที่สุดเอาสวออกแล้วก็ร่างกฎหมายรัฐธรรมนูญใหม่ที่แค่กฎหมายรัฐธรรมนูญจะใหม่ขึ้นมา อย่าให้เป็นของรสชที่ที่ผ่านมาก็กฎหมายของนี้ก็คือของรจขึ้นมาใช่ไหม แต่ผมว่าถ้าว่าปรับเปลี่ยนกฎหมายได้ก็ถือว่าโอเคแต่ถ้าเป็นกฎหมายแบบนี้ก็เดิมๆไม่ว่าของใครถ้าว่ามีจิตสำนึกที่ว่าทำเพื่อประชาชนจริงๆอ่ะนะ ผมจะไม่เกี่ยงว่าพรรคหนึ่งพรรคใด แต่ถ้าสมมติว่ามันยังอยู่แบบนี้ผมว่าน่าจะยากอ่ะนะ ที่คนพรรคอื่นจะได้เข้ามา ถึงแม้จะได้เสียงสองร้อยห้าสิบขึ้นไปก็ยังโอกาสที่จ้างจัดตั้งรัฐบาลนี่ยาก เพราะสวสองร้อยห้าสิบนี่มันกี่กออยู่ พูดให้เท่านั้นแหละ โอเคครับ